ธรรมะสวัสดี นี่ก็เพิ่งกลับจากโรงพยาบาล ไปฉีดยาเข้าจอตา แล้วเอายาเบาหวานด้วยนะ ชีวิตก็อย่างนี้แหละ มันต้องเป็นไปตามวิบากกรรม อาจจะเป็นกรรมที่เราสร้างขึ้นเองในปัจจุบัน หรืออาจจะเป็นอดีตชาติก็แล้วแต่ แต่อย่างว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ไม่เป็นอะไรอย่างที่เรานึกหรืออยากจะให้มันเป็นไป ถ้าถามทุกคน ทุกคนก็อยากให้มีร่างกายสุขภาพที่แข็งแรง แต่มันคงเป็นไปไม่ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับการกระทำของเราเองมากกว่าเนาะ เพราะการกระทำในวันนี้มันส่งผลไปถึงวันพรุ่งนี้และอนาคต ถ้าอยากได้ผลลัพธ์ที่ดีก็ต้องทำวันนี้ให้ดีเนาะ ให้มีสติ ให้ระลึกรู้ว่าเราทำอะไรไปบ้าง ผิดถูกก็ให้รู้ ให้แก้ไข หรือแก้กรรมก็แก้ที่พฤติกรรมของเรานี่แหละนะ ก็สาธุจ้ะ สุขสวัสดีนะ